หญิง คลิปนี้ก็ดองไว้หลายเดือนละมั้ง หรือหลายมื้อก็บ่ฮู้ <laughs> ฉันสิบอกเธอว่าคลิปนี้ฉันก็ดองไว้ดนละได้ ตั้งแต่ฉันไปงานงิ้วได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ไป ตอนนี้ก็คือว่าเฮาสิมาเบิ่งงานงิ้วเด้อหญิงเด้อ เธอเบิ่งงานก็สิมีอีหยัง มันก็มีงานงิ้วสำหรับถวายพระแหละหญิง สำหรับคนแต้จิ๋วที่เป็นทุกหมู่บ้านที่เขาต้องมาไหว้อะ คือหมู่บ้านใดมี ก็มีทุกหมู่บ้านเด้อหญิง หมู่บ้านหนึ่งก็สิมีงานงิ้วหนึ่ง ก็คือเขาสิมาถวายให้พระเบิ่งแหละหญิง เฮาก็สิมาเบิ่งนำ เบิ่งคนก็หลายอยู่หญิง ยืนกันแหน่ นั่งกันแหน่ บังกันแหน่ ก็สิบ่ว่ากันดอก เพราะคนจีนเขาก็เป็นคนนิสัยจั่งซี้เนาะเธอเนาะ ไผสิไปฮู้ว่าสิบังสิจั่งใด เขาก็ตะแคงเบิ่งกัน เบิ่งกันไป ฉันก็ฟังบ่ออกดอก ฉันก็มาเบิ่งกับเขานี่แหละหญิง ฉันก็มาเบิ่ง ฉันก็มาเบิ่งนำ ฉันก็สิมาย่างหาซื้อของกินนำหญิง ก็สิพาพวกเธอมาเบิ่งนำแหละ ว่าฉันหาแนวเฮ็ดให้พวกเธอเบิ่งนี่แหละ เธอเบิ่งทั้งเด็กน้อย เด็กเล็ก เด็กใหญ่ พากันยืนเบิ่ง จักม่วนหรือบ่ม่วนก็เว้ากันไป มันก็ม่วนเนาะหญิงเนาะ เด็กน้อยเขาก็มากินสายไหม เธอเบิ่ง เด็กน้อยเอ้อๆ กำลังมากินสายไหมเลยหญิงเอ้ย เธอเบิ่ง วัยรุ่นก็หลาย คนเฒ่าก็หลายหญิง เขามาชอบเบิ่งงิ้วกัน จักฉันสิว่าน่าเบิ่งบ่ ฉันก็ฟังบ่ออกเนาะเธอเนาะ มันภาษามันลึกเด้เธอ มันก็เหมือนบ้านเฮาแหละ เวลามีงานงิ้วภาษามันก็ลึกเนาะ มีหมอลงหมอลำจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ มันก็เหมือนกันแหละหญิงเอ้ย นี่เขาก็มาถวายพระ เธอก็ไปซูมเบิ่งใกล้ๆ ว่าเป็นจั่งใด ว่าน่าเบิ่งบ่เธอว่า หรือจั่งใด เธอก็ฟังเอาเด้อ เป็นจั่งใดหญิง เสร็จแล้วเฮาก็มาข้างๆ ทางกันเลย เฮาสิไปหาอิหยังกินแล้วบัดนี้ อันนี้ก็คือว่าร้านผลไม้เด้อหญิงเด้อ อาจสิมีผลไม้ดอง ผลไม้สดที่ใส่น้ำตาล ใส่พวกเค็มๆ เหมือนบ๊วยอะหญิง จั่งซั้นแหละ ก็ไม้ละ 10 หยวนเลยเด้เธอ ฉันสิบอกเธอ ไม้ละ 10 หยวนก็ 50 บาทเลยแหละ อันนี้ก็สิเป็นหม่าล่า พวกลูกชิ้นย่าง ลูกชิ้นทอด เป็นพวกผัก พวกทอดหม่าล่า ย่างหม่าล่าจั่งซี้แหละหญิง ลูกเฮาก็ชอบกินลูกชิ้น ฉันก็พาลูกฉันมาหาซื้อลูกชิ้นนี่แหละ ลูกชิ้นอยู่นี่แซ่บเหมือนเมืองไทยบ่ บ่ เมืองไทยแซ่บกว่าหญิง นี่ก็ลูกสาวเฮางอนอยากกินไอ้สายไหมหญิง งอน งอนแฮงมากเลย เบิ่งหน้าลาว เสร็จแล้ว ฉันก็สิพาลูกฉันไปซื้อลูกชุบ อันนี้มันคือลูกอิหยังฉันก็บ่ฮู้ได้ ฉันถามลาว ลาวมันภาษาไทยมันเว้าบ่ออกแหมหญิง อันนี้ก็สิเป็นลูกชุบสตรอเบอรี่เด้อหญิงเด้อ แซ่บอยู่ แซ่บ แซ่บ หวานๆ เปรี้ยวๆ เค็ม หวานๆ เปรี้ยวๆ บ่มีเค็มดอกหญิง ฉันก็เว้าไป เสร็จแล้วเราก็ย่างกลับไปหาเบิ่งแถวพุ้นกันไป ว่ามีอิหยังเบิ่งแหน่ มีอิหยังซื้อกินแหน่ เว้ากันไป มีร้านผลไม้ ร้านหม่าล่านี่ติดกันดีคัก บ่ฮู้สิเลือกร้านใด เธอว่าเป็นเธอ เธอสิเอาร้านใดดี ฉันก็บ่ฮู้ว่าร้านใดแซ่บ ร้านใดบ่แซ่บ ฉันก็ย่างไปเบิ่ง ฉันก็เห็นว่ามีร้านเก่าร้านใหม่เนาะหญิงเนาะ ฉันก็หาเบิ่ง บ่อนใดคนหลายบ่อนนั้นแหละ คือสิแซ่บ นี่ร้านนี้ก็เป็นร้านใหม่ แต่ก็สิเขามาบ่อยเด้ ฉันก็เห็นหน้าเขามาบ่อยอยู่เด้เธอ อันนี้คือร้านหอยเด้อหญิง ร้านหอย หอยปิ้งแหม หอยย่างแหม จักบ่ฮู้คนแถวนี้เขาชอบกินร้าน เขาชอบกินแบบซี้หรือเปล่า นี่ก็สิเป็นทางกลับแล้ว เฮาก็สิกลับแล้วแหละหญิงเอ้ย